สวัสดีค่ะ พันธุดาสิริโภคา ที่ปรึกษาการขาย Nissan ลำลูกกาคลอง 4 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องคำมั่นสัญญาต่อลูกค้า Nissan กันค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับลูกค้าที่กำลังจะซื้อหรืออยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Nissan กันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ หากลูกค้าซื้อรถกับเราไปแล้ว แล้วจะนำรถเข้ามาเพื่อเช็คระยะหรือเข้ามาซ่อม ทางศูนย์บริการของเราก็จะให้บริการด้วยความโปร่งใส โดยจะมีการประเมินราคาค่าใช้จ่ายต่างๆก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องมีการขออนุมัติจากลูกค้าก่อนที่จะให้บริการค่ะ ข้อต่อมานะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องบริการหลังการขายเลยค่ะ เพราะว่าทาง Nissan ก็จะมีการรับประกันอะไรต่างๆ ตามระยะเวลาที่กำหนด การรับประกันต่างๆ ก็อย่างเช่น ประกัน 1 ปี 2 ปี หรือว่าการรับประกัน 20,000 กิโล และส่วนการซ่อมก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เป็นการซ่อมที่มีคุณภาพตามมาตรฐานอย่างแน่นอน ต่อมาค่ะ ข้อ 3 บริการรถยนต์สำรองใช้ฟรี แต่ว่าจะต้องเกิดใน 2 กรณีนะคะ คือ 1 เป็นงานซ่อมที่เกิดจากปัญหาคุณภาพ และใช้เวลาในการซ่อมเกินกว่า 24 ชั่วโมง 2 กรณีที่อะไหล่ของทาง Nissan ไม่มีอยู่ในคลัง และทำให้รถยนต์ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ทั้งสองกรณีนี้นะคะ ลูกค้าจะต้องเป็นเฉพาะรถยนต์ที่อยู่ในระยะรับประกัน และเป็นรถยนต์ที่เข้าศูนย์บริการตลอด ต่อมาค่ะ ข้อ 4 คำมั่นสัญญาข้อสุดท้าย ก็เป็นการเพิ่มความอุ่นใจให้กับลูกค้าของทาง Nissan นะคะ ทางเราก็จะมี call center เพื่อให้ลูกค้าโทรติดต่อเรื่องต่างๆ หรือเกิดเหตุฉุกเฉินรถเสีย ลูกค้าสามารถโทรติดต่อกับทาง call center ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ หลังจากลูกค้าโทรแจ้ง call center แล้ว แล้วก็แจ้งสถานที่ที่มีรถเสียจอดอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ฝ่ายช่วยเหลือจะไปช่วยลูกค้าได้ทั่วประเทศเลย หลังจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีลูกค้าที่น่ารักสนับสนุนกับทาง Nissan ดังนั้นคำมั่นสัญญาเหล่านี้นะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่า ทาง Nissan จะสามารถดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึงภายใต้คุณภาพและมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์และก็การบริการที่ดีที่สุดจากทาง Nissan ค่ะ หลังจากฟังคลิปนี้แล้วก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อหรืออยากจะเป็นเจ้าของ Nissan หรือกำลังลังเลอยู่ อยากให้มาเป็นครอบครัว Nissan ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ